ครับนี่ก็คือปาล์ม ก่อนจะฉีดนะครับ ก่อนจะฉีดแคลเซียมโบรอน ใบเริ่มเหลืองเชียว นะครับทางยังเขียวเป็ดๆเลยนะครับ เหมือนกันทั้งสวนเลยนะ ดูต้น ต้นนี้ก็ได้ก็ได้ นะครับหลังจากฉีดแล้วเนี่ยผมก็จะพามาดูอีกทีนึง ไอ้นี่อยู่แช่น้ำอยู่หน่อยหนึ่งนะครับใบก็ เหลืองเชียวนะครับ ต้นอื่นๆเหมือนกันทั้งสวน นะครับสภาพเดียวกันทั้งหมดเลย แล้วก็จะฉีดแคลเซียมโบรอน นะครับหลังจากนั้น15 วันก็จะพามาชมอีกครั้งหนึ่ง ปุ๋ยเลยตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะครับ ก็ไปดูการเตรียมการฉีด แคลเซียมโบรอนกันนะครับ ผมทำแคลเซียมโบรอนใส่ถัง 20 ลิตรไปแล้ว นะครับ ถ้าใคร อยากทราบว่า ทำยังไงก็ไปดูคลิป ท้ายคลิปนี้ที่ผมลิงก์ไว้แล้วนะครับ สำหรับการผสมแคลเซียมโบรอนหรือว่าจะไปซื้อ สำเร็จรูปมาก็ได้เพราะมันจะมีสำเร็จรูปที่เป็นกระป๋องลิตรหนึ่งก็มีนะครับเอามาผสมกับน้ำใส่น้ำ20 ลิตรครับใส่น้ำ20 ลิตรแล้วก็อันนี้30 มิลลิลิตร นี่ประมาณ30 มิลลิลิตร นะครับก็แค่ เอาไปผสมแล้วก็เอาไปฉีด นี่เป็นหัวเชื้อที่ผมทำไว้แล้วนะแคลเซียมโบรอน แล้วก็ แค่นี้ นะครับ30แล้วก็ อันนี้ผมใส่น้ำไปแล้ว แยกถัง ระหว่างฉีดยา กับฉีดปุ๋ยอันนี้เป็นประเภทปุ๋ยนะครับ แล้วก็เอาไม้กวนๆหน่อย นะครับ กวนมันหน่อย กวนหัวเชื้อให้มันเข้ากับน้ำ20 ลิตรครับ แล้วก็เอาไปฉีดพ่น ในช่วง เช้าๆไม่เกิน10 โมงเพราะว่า ปากใบของพืชเนี่ยมันจะเปิดในช่วงเช้าถ้าช่วงบ่ายเนี่ยปากใบมันจะปิดเพราะฉะนั้นก็ฉีดแล้วมันก็ไม่ได้กินอันนี้เป็นการให้ปุ๋ยทางใบ นะครับให้ปุ๋ยทางใบ พร้อมแล้วไปฉีดกันครับ เหลืองอย่างนี้ โดยปกติแล้วก็จะขาดยูเรีย ตามขนาดนี้ก็จะใส่ 25-77 ให้หนักยูเรียมาหน่อย ก็จะเขียวปึดขึ้นมาแต่นี่ผม ถึงรอบจะใส่ แต่ว่าลองฉีดแคลเซียมโบรอนให้ดูก่อน 15 วันแล้วก็ ค่อยใส่ยูเรียเพิ่มนะครับ ให้ดูว่ามันมีความตอบสนองต่อแคลเซียมโบรอนยังไงบ้าง คือไม่ใช่ว่าแคลเซียมโบรอนฉีดแล้วมันจะแทนปุ๋ยไม่ใช่นะครับแต่ว่าต้องใส่ปุ๋ยอย่างอื่นในตามปกติแต่ว่าการฉีดแคลเซียมโบรอนในกินทางใบเนี่ย มันก็จะเพิ่มประสิทธิภาพในการ ดูดซึมอาหารและสังเคราะห์แสงได้มากขึ้น นะครับทำให้ปาล์มมันสมบูรณ์ขึ้นจากที่สังเกตนะครับ